เอาละฮะเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นที่กำลังดำเนินต่อไปกับ Skibidi Toilet Zombie Universe ที่พี่โล้นของเราจะกลายเป็นซอมบี้จริงหรือไม่ ต้องมาติดตามรับชมใน อี พี ที่ สามสิบเก้า นี้ครับ ผมบอกเลยว่าคุณ Monster Up ทำมาได้ดีอีกแล้ว น่าติดตามทุกตอนเลยครับตอนนี้เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูของต้นฉบับ ผมแนะนำให้ไปดูของคุณ Monster Up ก่อนนะครับ เพราะว่าสนุกจริงๆ แต่สำหรับใครที่พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับคำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ Monster Up เปิดฉากมาเราจะต่อเนื่องกับตอนที่แล้วเลยครับ ที่ตัวของพี่คิริโตะหันมาเจอพวกพ้องของเขาที่กำลังแย่แล้วครับตอนนี้ พี่โลนที่โดนกัดพี่มิวแทนที่ใช้พลังมากเกินไปจนตัวลุกไหม้เป็นจุน พอพี่คิริโตะได้เห็นแบบนั้น พี่เกตก็กระโดดลงมาอย่างเร็วเลยครับก่อนจะรีบวิ่งมาหาพี่โลนที่ตอนนี้กำลังจะกลายร่าง โดยพี่คิริโตะของเราจะได้เห็นพี่โลนที่กำลังดิ้นทุรนทุราย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นพี่มิวแทนที่นอนอยู่ ที่ตอนนี้ตัวไหม้ไปทั้งตัวเลยครับเพราะว่าโดนพลังงานของ เอ็กซ์ แปด เล่นงานนั่นเอง แถมเราจะเห็นว่าตัวของพี่คิริโตะนั้นทำตัวไม่ถูกอย่างมากเลยเลยครับ ส่วนทางด้านของพี่โลนก็คำรามลั่นกรีดร้องด้วยความทรมาน แถมตอนนี้ตัวของพี่แกเริ่มจะกลายร่างขึ้นเรื่อยๆ ตัวของพี่คิริโตะก็เลยกอดพี่โลนเอาไว้ครับ เพราะไม่รู้จะทำยังไงดี ส่วนทางด้านของพี่มิวแทนที่ใช้พลังเฮือกสุดท้ายในการเอื้อมมือมาหาพี่คิริโตะครับ โดยที่ตัวของพี่มิวแทนจะยิ้มให้กับพี่คิริโตะก่อนที่ตัวของเขาจะสิ้นใจ แถมตัวของเขายังกำหินที่เพิ่งได้มา และในตอนนี้เราจะได้ยินคำพูดที่พูดขึ้นมาว่า Soul for Soul หรือก็คือหนึ่งวิญญาณเพื่ออีกวิญญาณหนึ่ง โดยที่ Soul for Soul อันนี้จะเป็นคำที่ต่างประเทศใช้ แต่ถ้าจะให้แปลเป็นไทยก็คือชีวิตแลกชีวิตนั่นเองฮะ หรือพูดง่ายๆมันก็คือการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมนั่นเอง และเมื่อพี่มิวแทนกำลูกแก้วแน่นดวงวิญญาณของพี่มิวแทนก็จะหลุดออกจากร่าง แถมเจ้าก้อนหินก็จะลอยขึ้นไปบนฟ้า และดวงวิญญาณของพี่มิวแทนก็จะหลอมรวมเข้ากับก้อนหินทันทีครับ และจากนั้นพลังจากก้อนหินก็จะส่งผ่านวิญญาณของพี่มิวแทนมา เพื่อส่งให้กับตัวของพี่โลนั่นเองครับ นี่มันเป็นการแลกชีวิตเลยนี่หว่า แต่ผมคิดว่าที่พี่มิวแทนทำแบบนี้เพราะพี่มิวแทนรู้แล้วแหละครับว่าตัวเองเหลือเวลาไม่มากแล้ว เลยใช้วิญญาณของเขาเพื่อแลกกับการให้พี่โลนนั้นไม่กลายร่างนั่นเอง เมื่อพลังวิญญาณสีม่วงไหลเข้าสู่ร่างของพี่โลน เราจะเห็นว่าร่างของพี่โลนค่อยๆกลับสภาพเป็นเหมือนเดิม แถมตัวของพี่แกยังค่อยๆสงบลงเรื่อยๆ ก่อนที่พี่แกจะสะดุ้งหายใจเฮือกใหญ่เหมือนกับเพิ่งฟื้นจากความตายยังไงอย่างนั้นเลยครับ แถมพอพี่แกฟื้นขึ้นมาได้ พี่แกก็พูดขึ้นมาว่า what the F ส่วนทางด้านพี่คิริโตะน่ะหรอ ก็ดีใจสุดขีดเลยครับ กอดพี่โลนเอาไว้แน่น แน่นจนพี่โลนบอกว่าเฮ้ยหายใจไม่ออกแล้วโว้ย แต่พอพี่คิริโตะได้เห็นพี่มิวแทนก็ถึงกับทำหน้าเศร้ากันเลยทีเดียวครับ ส่วนพี่โลนที่เห็นก็ถึงกับตกใจเลยเพราะพี่มิวแทนตอนนี้กลายเป็นหินไปเรียบร้อยเลยครับ ก่อนที่ตัวของเขาจะค่อยสลายหายไป โดยที่ฉากที่พี่มิวแทนตุยเย่ ผมขอบอกเลยว่าคุณเชสซิ่งสกายเลอร์ผู้ให้เสียงพากย์พี่แดงของเราถึงกับออกมาคอมเมนต์เลยฮะว่าพี่ชายทำผมร้องไห้ เอาจริงๆมันก็เศร้าจริงๆแหละฮะ แล้วเพลงของคุณ Monster Up คือบิ้วอารมณ์จัดๆ ทั้งสองคนนั้นดูเศร้าอย่างมากครับ แต่ก็ต้องไปต่อ ในฉากถัดมาเราจะเห็นว่ามีประตูเปิดขึ้นมา และตัวของพี่คิริโตะกับพี่โลนจะเดินออกมาจากประตูครับ ซึ่งบริเวณก้อนหินหน้าประตูก็จะมีมีมสุดฮิตอย่าง English or Spanish ซึ่งเป็นมีมที่ผมคิดว่าทุกๆคนน่าจะรู้จักกันอย่างดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ เอาล่ะกลับมาว่าที่เนื้อเรื่องกันต่อ ที่ตอนนี้ตอนที่พี่คิริโตะเดินออกมา สถานที่แห่งนี้จะถูกล้อมรอบไปด้วยพวกซอมบี้ที่เรียกได้ว่า โอ้โห ยกมากันทั้งฝูงครับ พวกซอมบี้จะยืนเรียงรายกันเต็มไปหมด แถมเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีพี่ไททันดิวแมนร่างซอมบี้เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเราโผล่มาซะด้วย คือกะจะเอาให้ตุยเลยว่างั้นเถอะโถเฮ้ย จะหนียังไงวันนี้แต่ในระหว่างที่พี่คิริโตะกำลังตกใจ กับการโผล่มาของไททันดิวแมนร่างซอมบี้ก็มีประตูมิติจากพลังขวานผ่ามิติของพี่แดงโผล่มา และตัวพี่แดงก็เดินออกมาด้วยครับ โอ้โหอย่างเท่แถมในจังหวะนั้นเองเจ้าไททันดิวแมนก็คลานมาอย่างเร็วเลยครับคลานตรงเข้ามาหาพี่คิริโตะด้วยความรวดเร็ว แต่ตัวของพี่แดงก็มายืนรับหน้าเอาไว้ครับ โดยตรงป้ายนี้เราจะได้เห็น Channel Official ซี แอล ที่เป็นคนรัสเซียอีกด้วยครับ โดย Channel นี้มีคนติดตามถึง สอง ล้านคนเลยทีเดียว ส่วนตรงนี้ที่เป็นป้ายที่เขียนว่าว่ายไหม จะเป็นยูทูบเบอร์อีกท่านหนึ่งนั่นเองครับ โดยในจังหวะที่มือของไททันดิวแมนกำลังจะเอื้อมมาถึงตัวของพี่แดง ประตูมิติด้านหลังของพี่แดงก็เปิดขึ้น และได้มีแขนจักรกลขนาดใหญ่พุ่งมาพันธนาการพี่ไททันดิวแมนเอาไว้ ส่วนคนที่อยู่หลังประตูมิติก็ได้โผล่หน้าออกมาแล้วครับ ซึ่งเขาก็คือจิลวาเลนไทน์เอ้ยไม่ใช่ Duchess Astro Toilet นั่นเองฮะ โอ้โห อย่างสวยเลย พอเจ๊แกออกมาถึง เจ๊แกก็ยกตัวเองลอยขึ้นพร้อมกับไททันดิวแมนร่างซอมบี้แถมยังยิงเลเซอร์ใส่อีกด้วยเรียกได้ว่าทุรนทุรายกันเป็นสิครับงานนี้ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าไททันดิวแมนน่าจะไม่ยอมครับ ตัวของมันพยายามจะขัดขืน แต่ทว่าตัวของ Duchess Astro Toilet ก็เลยเปลี่ยนแขนกลให้เป็นมีดใบเลื่อย ก็จะปาดแขนของเจ้าไททันดิวแมนหลุดไปเลย เจ้าไททันดิวแมนร่างซอมบี้ก็ร้องคำรามลั่นเลยครับ แต่ก็โดนแขนจักรกลของ Duchess Astro Toilet จับหุบปากไปซะอย่างนั้น ซึ่งในขณะที่ตัวของเจ๊แกจับตัวของไททันดิวแมนร่างซอมบี้เอาไว้ เจ๊แกก็จะเอื้อมหน้าเข้าไป และจุ๊บไปตรงคอของไททันดิวแมนอีกด้วย แถมตรงรอยจูบก็จะมีเหมือนไฟไหม้ขึ้นมา ซึ่งผมคิดว่านี่น่าจะเป็นพลังของเจ๊เลยครับ พอจัดการเสร็จเจ๊แกก็เหวี่ยงตัวของไททันดิวแมนไปกระเด็นไปไกล ซึ่งในตอนนี้ฝูงซอมบี้จะกูลเข้ามาแล้วแหละครับ แต่เจ๊แกก็ไม่หวั่นเล่นเผาซอมบี้สดซะเลย แถมเราจะได้เห็นว่าเจ๊แกนั้นโหดเอาเรื่องเลยครับเรียกได้ว่าระเบิดภูเขาเผากระท่อม แถมเท่านั้นยังไม่พอครับ เจ๊แกดูโรคจิตเอาซะมากๆ พอเล่นฆ่าซอมบี้ไปหัวเราะไป เหมือนกับได้ปลดปล่อยพลังที่แท้จริงอะไรอย่างนั้นเลยฮะ แถมตัวของเจ๊แกยังปล่อยเลเซอร์ออกจากปากพร้อมกับตาได้ด้วย โอ้โห อย่างเท่เลยโว้ย แต่ถ้าคุณ Monster Up ดีไซน์เจ Duchess Astro Toilet มาแบบนี้ แสดงว่าคุณ Monster Up ก็น่าจะคิดทำนองผมว่าเจ๊แกเป็นสายซาดิสแน่ๆฮะ เพราะตอนที่ผมดูของคุณบูม ผมก็คิดงี้แหละว่าเจ๊แกน่าจะ feel ประมาณนี้ แต่จากการที่พี่ขวานของเราเรียกเจ๊ออกมาจากมิติอื่น แสดงว่าเจ๊คนนี้ไม่น่าใช่คนเดียวกันกับจักรวาลหลักของคุณบูมครับ น่าจะเป็นโลกคู่ขนานอื่น เพราะเจ๊ในจักรวาลของคุณบูมไม่น่าจะโผล่ออกมาช่วยพี่ขวานกอบกู้โลก แต่พี่ขวานแกไปเรียกมาช่วยได้ ก็แสดงว่าเจ๊แกน่าจะแอบเป็นคนดีอยู่หรือเปล่า มั้งนะ และผมอยากรู้เลยฮะว่า ถ้าเจดัชเชสแกมีโอกาสใช้ เอ็กซ์ แปด เจ๊แกจะกลายร่างเป็นแบบไหน ตัดมาทางด้านของไททันดิวแมนที่เป็นร่างซอมบี้กันบ้าง ที่ตอนนี้แขนขาดไปข้างหนึ่งไม่พอ ที่บริเวณคอยังมีไฟเผาลามใหญ่เพราะการจุบของเจนั่นเองฮะ โดยที่เราจะเห็นว่าตัวของไททันดิวแมนร่างซอมบี้ตอนนี้จะค่อยๆเบ่งพลังอย่างช้าๆ และตัวของเขาจะเหมือนมีหินลาวางอกออกมาจากตัวครับ ซึ่งเจ้าหินลาวาจะค่อยๆงอกออกมาคลุมผิวหนัง เพื่อเหมือนเป็นเกราะป้องกันตัวอีกด้วย แถมบริเวณแขนข้างที่ขาดไป ตอนนี้จะมีโซ่พร้อมกับลูกตุ้มโผล่มาอีกด้วยฮะพอเจ้าดิวแมนร่างซอมบี้ลุกขึ้นมาได้ ตัวของมันก็กระทืบพื้น แถมยังร้องคำรามลั่นเหมือนเป็นร่างอัปเกรดยังไงอย่างนั้นเลยฮะตอนนี้ร่างที่พี่ไททันดิวแมนแปลงร่างอันนี้ จริงๆแล้วคุณมอนสเตอร์อัพใช้เรื่องที่คุณดอมสตูดิโอเปิดเผยว่า จริงๆแล้วไททันดิวแมนแท้จริงแล้วมีจิตวิญญาณเป็นไฟ หรือไม่ก็เป็นมังกรนั่นเองฮะ ตอนนี้ร่างแปลงของไททันดิวแมนจึงมีหินงอกออกมาเหมือนเป็นไฟ ตอนหน้าทางคุณมอนสเตอร์อัพคงไม่เอาไททันดิวแมนกลายร่างเป็นมังกรซอมบี้ใช่ไหมฮะ แต่ในฉากสุดท้ายนี้เราจะได้เห็นนะครับว่ามีการเคลื่อนที่ใต้ดินที่เหมือนกับไททันดิวแมนยังไงอย่างนั้นเลยครับ ซึ่งใช่แล้วฮะ ตัวนี้คือไททันดิวแมนร่างอัปเกรดที่เคยเกือบจะฆ่าพี่คิริโตะไปนั่นเอง ผมคิดว่าในตอนหน้าไททันดิวแมนร่างอัปเกรดน่าจะได้ชนกับไททันดิวแมนร่างซอมบี้แล้วแหละครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ